ถ่ายภาพนิ่งก่อน
33จะแหว่งเป็นเหลือเท่าไหร่แล้ว
ผ่าน
อ่ะร้องเลย
เร็ว
เร็ว
วางก่อนมันจะกินไม่เค้กอ่ะวางไว้ก่อน
เค้กอร่อยนะ
Happy birthday ฟิวมานี่สิงมานี่ โอ้เค้กสวยนะ
Happy birthday Happy birthday to you
ลูกไปเปิดไฟเลย อีกรอบมึงเปิดไฟหน่อยมันไม่เห็นลูกเปิดไฟเปิดไฟเร็ว
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
ถ่ายภาพนิ่งด้วย
Happy birthday to you
ถ่ายภาพนิ่งก่อน เอ้โอ้
จะกินอะไรมั่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลขออกตัวนึงก่อนมาเดี๋ยวเขาเห็นแล้วตกใจว่ะ
ไม่จะขาด
สามพอ
ไม่ทันแล้วล่ะ
มันไม่นี่ มันสูงสองนี่เป็นสอง
หอมมากเลย
สามสอง
ฟิวมาถ่ายรูปมา ถ่ายด้วยกันหน่อย หันหน้ามาถ่ายด้วยกันก่อน
แปดเลย
มึงทำหน้าน่ากิน
น้ำลายแตกใส่หรือเปล่า
เอาถ่ายภาพ
เดี๋ยวให้มันเล่นกีฬา
หนูอยาก
ขอบคุณนะคะ
อยากกินเนี่ย
พี่จิงจัดการหน่อยมันเป็นเค้กไอติมเหรอ
ไม่รู้
สูอันจัดการเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวซี่ให้พี่จุกจัดการให้โอ้โห
เอาเลยพี่ตักเลย เป็นประธานในพิธีไปเลย
เฮ้ยทำไมครีมมันเยอะจังวะสุดยอดร้านบ้านเพื่อนนะคะ
อร่อย
อร่อย ข้างในเป็นโอริโอ
โอ้ถูกใจพี่จิงพี่จิงเอาก้อนไหน
ลองชิมแล้วไงไม่
มันเป็นครีมที่ไม่อ้วน